Sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ.
อาสาฬหบูชานี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดี พระรัตนตรัยครบทั้งสามประการ โดยมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์
สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 20 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 นะครับ เป็นวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 นะครับ วันเพ็ญเดือน 8 วันเพ็ญเดือน 8 ก็ตรงกับวันสำคัญทางพุทธศาสนานะครับ เป็นวันอาสาฬหบูชา นี่เมื่อกี้ยังเสียงดีๆ อยู่ จามไป 3-4 ครั้ง สภาพร่างกายเปลี่ยนทันที โอ้โห <laughs> อะไรอะ คือช่วงแค่ 2-3 วินาทีเนี่ยนะ แล้วก็พัดลมเป่า แล้วก็จาม แค่เนี้ย ป่วยแล้ว โอ้ ร่างกายมนุษย์นี่มันบอบบาง โดยเฉพาะร่างกายเรานะ คนอื่นจะไม่นะ รู้สึกร่างกาย มีความรู้สึกว่าร่างกายคนเรานี่มันบอบบางนะ นู่นนิดนี่หน่อยก็แบบกระทบกระเทือน หรือแก่ก็ไม่รู้นะ <laughs> เสียงอะไรไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แป๊บเดียวเองแป๊บเดียวเอง สภาพเปลี่ยนภายใน2 วินาทีจริงๆเป็นความ เปลี่ยนแปลงที่ เราก็ทำให้เรารู้ว่า ทุกสิ่งมันก็เปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะแม้แต่ สภาพร่างกายเรายังควบคุมอะไรไม่ได้นะครับไม่มีอะไรเป็นของเราจริงๆเลยนะ ถ้าเป็นของเรานี่เราต้องควบคุมได้ทุกอย่างนะฮะ ครูบาอาจารย์ท่านบอกอย่างนั้นนะไม่มีอะไรเป็นของเราเลย <laughs> นะครับ ก็ไปวัดมาตามปกตินะครับเมื่อเช้าโอ้โหคนเยอะมากนะ ที่วัดวันนี้คนมืดฟ้ามัวดินเลยก็ว่าได้แน่นศาลาไม่มีที่นั่งเลยนะโอ้โหเต็มหมดที่นั่งทางเดินที่นั่งกันเต็มหมด แล้วก็ใส่บาตรนี่ ล้นแล้วล้นอีก ข้าวปลาอาหารนี่ คิดว่า ถ้าเอาเฉพาะกำลังของพระสงฆ์นะ ยังฉันกันไม่รู้กี่วันจะหมด <laughs> นะครับแต่ข้าวปลาอาหารแบบนี้ก็ท่านก็เก็บไม่ได้อยู่แล้วนะเก็บไม่ได้ พระวินัยบอกว่าให้เก็บไม่ได้นะครับ ก็คงแจกจ่ายให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ที่จะ มีความ ต้องการนะครับต่อไปนะครับแล้วก็มีช่องทางของเขาอยู่นะแต่เยอะมากจริงวันนี้เยอะมากนะครับ ก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ไปวัดนะครับแล้วก็มาวันนี้ก็ เอาบุญมาฝากแล้วก็ให้ทุกท่านได้อนุโมทนาบุญร่วมกันด้วยนะครับ วันนี้วันพระใหญ่แล้วก็ เป็นบุญใหญ่นะครับพรุ่งนี้วันเข้าพรรษานะพรุ่งนี้วันเข้าพรรษา มีกิจกรรมก็จะมีเพิ่มเติมจากปกติก็คือถวายพระน้ำฝนกับถวายเทียนเข้าพรรษา นะพรุ่งนี้ก็จะมีตั้งกองพระป่าด้วยนะครับ ตั้งกองพระป่าเพื่อจะไป ทำโรงครัว คือที่วัดมี ศาลาธรรมสังเวช นะสวด พระพิธรรมงานศพ แล้วก็โรงครัวยังไม่สมบูรณ์พรุ่งนี้เขาจะทอดพระป่า หาปัจจัยไปทำโรงครัวนะครับ เนี่ยท่านเจ้าวาดก็ปรับปรุงเพิ่มเติมนู่นนี่นั่นเพื่อความสะดวกของผู้ที่มาใช้นะครับประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่วัด นะ วันนี้ก็คงจะไปวัดอีกวันหนึ่งนะครับคงไปนะครับ กลับมาก็มา นั่งทานกาแฟฟังเสียงน้ำตามปกติ <laughs> นะครับของเรานะ แล้วก็หยิบหนังสือ มาอ่าน เนี่ย นานๆได้หยิบหนังสือเล่มนี้มานะครับ หนังสือเรื่องบันทึกดูจิตนะครับตอนหัดรู้หัดดูของท่านอาจารย์สุรวัฒน์เสรีวิวัฒนา ท่านอาจารย์สุรวัฒน์เขียนเล่มนี้ไว้ตั้งแต่กุมภาพันธ์ 2549 เกือบ 20 ปีแล้วนะจะ20 ปีแล้วนะฮะ ซึ่งก็ อ่านทีไรก็ทันสมัยเสมอนะครับ เนี่ย เรื่องของการปฏิบัตินะท่านการปฏิบัติ ท่าน เขียนบอกว่าที่เจอบ่อยที่สุดก็เห็นจะเป็น ข้ออ้างของคนที่ไม่ปฏิบัตินะ ฉันไม่ว่างเลยไม่มีเวลาเลย ไหนจะงานไหนจะลูกไหนจะต้องดูแลครอบครัว สารพัดอยู่ที่ฉันหมดเลยแล้วจะเอาเวลาที่ไหนเข้าวัดเข้าวากัน <laughs> ข้ออ้าง นะ ท่านบอกว่าขอบอกว่ามันมีวิธีหัดได้แม้จะหาเวลาเข้าวัดเข้าวาไม่ค่อยจะได้ ขอเพียงให้ตั้งใจจริงเท่านั้นแหละ ถ้าตั้งใจจริงที่บ่นไว้มีทางออกแน่นอน ถ้าไม่ตั้งใจจริงที่บ่นไว้คือข้อแก้ตัวเท่านั้นเอง คนเราก็มักจะหาข้อแก้ตัวของตัวเองก่อน คนเรา ถ้าไม่อยากทำอะไรก็จะหาข้อแก้ตัว ว่าโอ้ยติดอันนั้นติดอันนี้นะครับ แต่ถ้าจะทำอะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับมีเหตุผลสนับสนุนเยอะแยะหมด <laughs> หาเหตุผลสนับสนุนเยอะแยะหมด เนี่ยเป็นเรื่อง ปกติวิสัยของมนุษย์เลยนะครับ ว่าจะหาเหตุผลหลักการอะไรมาสนับสนุนของตัวเอง จริงๆแล้ว การหาเหตุผลมาสนับสนุนเนี่ยมันก็แล้วแต่ว่าจะหยิบหลักการอะไรมาสนับสนุนตัวเองนะครับ ยกตัวอย่างตัวเองผมนะครับเมื่อเช้านี้ท่าน เจ้าวาดก็ พูดถึงเรื่องของ ความสำคัญของวันอาสาฬหบูชา วันนี้คือวันที่ครบองค์สามคือ มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครบนะครับ พระพุทธคือพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้นะ วัน มาแล้วนะครับตรัสรู้มาแล้วนะครับ พระธรรมนะครับท่านก็ตรัสรู้พระธรรมมาแล้วนะครับขาดพระสงฆ์ขาดพระสงฆ์ ก็คือ พระสงฆ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้คือปัญจวัคคีย์ที่เคยมาปฏิบัติกับท่านแล้วก็เห็นว่าท่าน ย่อหย่อนจากการทำทุกขกิริยาก็เลยหนีไป นี่กลับมาฟังธรรมะจากท่าน นะครับ สิ่งที่ท่านได้บอกเป็นครั้งแรกคือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร นะครับ ผมก็สวด ธรรมจักรบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรมาระยะหนึ่งละท่านก็มีชื่อปัญจวัคคีย์อยู่ในนั้นนะครับที่โยงมาตรงนี้เหมือน กับที่ท่านเจ้าวาดเล่าให้ฟังเมื่อเช้าว่า ท่านแสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะครับ นี้บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรที่ผมสวดเนี่ย ก็เกิดจากความ ชอบแบบล้วนๆเลย ไม่มีเหตุผลใดๆทั้งสิ้น <laughs> เห็นแล้วชอบบทนี้ชอบสวดนะสวดธรรมจักร แล้ว เนี่ยอย่างที่บอกนะไม่บางทีก็อาจจะไม่ต้องมีเหตุผลรองรับใช้หัวใจเลยนะใช้หัวใจอย่างเดียวทำ แต่พอหัวใจมันไปปั๊บเนี่ย เวลาจะอธิบายอ่ะมันต้องไปหาเหตุผลไงหาเหตุผลมา support มานู่นนี่นั่นนะในเรื่องที่เราทำนะครับ นี่ไอเหตุผลนั้นก็แล้วแต่ว่าจะหยิบหลักการอะไรมานะครับ หลักการประเพณีเขาทำกันมา หลักการเรื่อง อะไรอะโน่นนี่เยอะแยะ <laughs> นะครับ ก็สนับสนุนไปนะครับ แต่เอาจริงๆอ่ะถ้าไม่อยากทำอ่ะไอ้หลักการพวกนี้ไม่มีพูดหรอกนะ ทำกันมาเนี่ยเราไม่ทำก็ได้ถูกไหม <laughs> เราไม่พูด นะ นี่ก็ต้องยอมรับว่าจริงๆคนเราก็อาจจะเป็นประมาณนี้นะครับ เราก็ เอาหัวใจนำแหละนะครับถ้าเราคิดว่าเราอยู่ในทางที่ดีเราก็ใช้หัวใจนำนะฮะ เหตุผลถ้ามันไม่เดือดร้อนใครไม่ทำให้ใครเดือดร้อนตัวเองไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ทำแล้วรู้ว่าเราทำไปทำไมนะวัตถุประสงค์เพื่ออะไร ผมว่า แค่นี้ก็ น่าจะเพียงพอนะครับไม่ต้องไปหาเหตุผลเยอะแยะ <laughs> กลายเป็นข้ออ้างซะเปล่าๆนะครับ ท่านก็พูดเรื่องธรรมจักรแล้วก็มีอีกบทหนึ่งที่พระพุทธเจ้าสวดธรรมจักรคือในบทธรรมจักรกับปวัตตนสูตรจะมีชื่อ ของ โกณฑัญญะนะครับซึ่งเป็นพระสงฆ์รูปแรกอยู่ในบทสวดด้วยนะฮะ แล้วก็พูดอีกบทหนึ่งหลังจากท่านแสดงธรรมจักรกับปวัตตนสูตรแล้วเนี่ย แสดงอีกบทหนึ่งชื่อยาวๆผมจำไม่ได้แล้วนะท่านเจ้าวาด เล่าให้ฟังเมื่อเช้าก่อนให้พรนะครับ ก็เป็นสองบทแต่บทหลังเนี่ยจำเนื้อความได้คือบทหลังเนี่ยคือ แสดงให้เห็นเรื่องของ ขันธ์นะครับขันธ์ห้า ความไม่แน่นอนของขันธ์นะครับเนี่ย ความเปลี่ยนแปลงของร่างกายเนี่ยนะครับรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เนี่ยแป๊บเดียวก็เปลี่ยนความ อะไรอะ ไม่มีอะไรเป็นของเรานะครับอันนั้นเนี่ยนะครับเป็นบทที่สองเนี่ยที่ท่านแสดงให้ปัญจวัคคีย์ได้ เห็น มีดวงตาเห็นธรรมนะครับแล้วก็เข้ามาเป็นพระสงฆ์ ในพุทธศาสนาเป็นกลุ่มแรกโดยมีอัญญาโกณฑัญญะเป็นพระสงฆ์รูปแรกนะครับ กลับมาที่หนังสือของท่านอาจารย์สุรวัฒน์นะฮะที่บอกว่าเมื่อกี้เนี่ยนะครับโหมีข้ออ้างเยอะแยะเรื่องปฏิบัติไม่ได้ยังไงนะครับ ท่านก็เขียน ประสบการณ์ของท่านซึ่งมีประโยชน์มากนะครับ ท่านสรุปก็สุดท้ายเรื่องของการ หัดนะหัดดูนะครับ หัดดูหัดรู้นะฮะ หัดรู้หัดดูสิ่งต่างๆที่เรารู้สึกได้ด้วยจิตที่รับรู้ตามปกติธรรมดานะครับ บางคนจะแบบไป อะไรอะบังคับนะ เราจะต้องเป็น ผู้ ทรงสมถะ <laughs> บังคับจิตให้มันนิ่งๆท่านบอกไม่ต้องหัดรู้หัดดูแบบ เป็นเพียงผู้รู้ผู้ดูอยู่หรือเพียงแค่รู้แค่ดูเท่านั้น กายจะเป็นอย่างไรก็หัดรู้หัดดูว่ากายเป็นอย่างนั้น จิตจะเป็นอย่างไรก็หัดรู้หัดดูว่าจิตเป็นอย่างนั้น จิตจะต้องมีลักษณะเป็นเพียงผู้รู้ผู้ดูอยู่ หรือเพียงแค่รู้แค่ดูได้โดยตัวเอง คือไม่ได้เกิดจากการที่เราไปบังคับ หรือไปควบคุม แต่จะเป็นไปโดยอัตโนมัติเมื่อจิตไปรับรู้สิ่งใดสิ่งหนึ่ง เปรียบเหมือนกับเรานั่งเหม่อ พอมีคนมาสะกิดเรียก เราก็เหมือนตื่นจากฝันโดยที่ไม่มีการตั้งใจตื่นเลยแม้แต่น้อย จิตเองก็เช่นกัน ท่านก็ยกตัวอย่างให้เห็นภาพ หน้าสุดท้ายนะหน้าสุดท้ายของหนังสือ ท่าน สรุปไว้ เป็น สิ่งที่ เราก็จะต้องจำไว้ตลอดเวลา นะครับจำหลักให้แม่นนะบทนี้เรียกว่าบทจำหลักให้แม่นนะ หลักการดูจิตบางครั้งครูบาอาจารย์จะใช้ถ้อยคำที่ต่างกันไปเช่น ให้ระลึกรู้ถึงสภาวธรรม ตามความเป็นจริง ให้รู้สิ่งที่กำลังปรากฏด้วยจิตที่เป็นกลาง ให้รู้สิ่งต่างๆด้วยความรู้สึกตัว ให้รู้สิ่งต่างๆด้วยสติสัมปชัญญะ ให้รู้มีความรู้สึกตัวเป็นเบื้องแรก รู้สึกตัวทำได้ยังไงก็อยู่กับลมหายใจ รู้สึกตัวอยู่เสมอต้องมีที่อยู่ต้องมีที่อยู่ ที่อยู่ที่บ้านพูดหลายรอบแล้วนี่บ้านคือลมหายใจนะครับ ที่อยู่คือลมหายใจ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราอยู่กับลมได้นะครับก็ถือว่าเรามี สติ มีที่อยู่อยู่กับตัวเองได้ในระดับหนึ่ง ส่วนความคิดจะคิดอะไรก็บังคับไม่ได้ก็ปล่อยไปเพียงแต่รู้ว่าตอนนี้กำลังเพลินไปเรื่องนู้นตอนนี้กำลังเพลินมาเรื่องนี้ ไหลไปทางนู้นไหลไปทางนี้นะร่างกายกำลังคันโดนยุงกัด <laughs> นะ กำลัง ชากำลังเคลื่อนไหวแบบไหนก็ ใครถนัดแบบไหนก็ดูกันไปนะดู กายดูจิตนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของประสบการณ์การปฏิบัติที่ท่านอาจารย์ สุรวัฒน์ได้แนะนำไว้ในหนังสือซึ่งผมก็อ่านมา 20 ปีแล้ว หรือเล่มบางๆนี่แหละนะครับพาเราไปใน ทิศทางที่ถูกต้อง ครับ ก็เอามาแชร์กันวันนี้ที่วัดก็มีเวียนเทียนนะฮะแต่ คงไม่ได้ไปเดี๋ยวไปพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับขอให้มีความสุขในวันพระใหญ่วันนี้นะครับวันอาสาฬหบูชานะครับ และก็ เอาใจช่วยให้อยู่กับตัวเองได้เยอะๆนะครับไม่เผลอไม่เพลิน <laughs> ไม่เผลอไม่เพลินไปเรื่องนู้นเรื่องนี้ถึงจะเผลอจะเพลินไปก็ให้รู้ว่ากำลังเผลอกำลังเพลินนะครับนะก็คือเป็นการปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวันของเราซึ่งทุกคนก็ทำได้นะครับ ครับ ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับครับสวัสดีครับ